มีเบนซ์มาฝาก1คันนะครับ สภาพงามๆ1ในพันนะครับ สภาพดีมากๆ ดูแลมาดีสุดๆนะครับ กับ Mercedes-Benz E230 นะครับ คันนี้เครื่อง 2003 ออโต้นะครับ คันนี้ปี 1996 นะครับ สภาพดูแลมาดีสุดๆนะครับ ชุดแต่งบาบัส ยางขอบ 17 ล้อของ AMG นะครับ ยางดอกเต็มใช้ได้ยาว มาพร้อมด้วยเครื่องเสียงนากาบิชิอีก 1 ชุดนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ สภาพสวย1ในพันแน่นอน ดูแลสภาพมาดีนะครับ ใครหาใช้งานนี่เลยครับ 149,000 บาทนะครับ ล้อขอบ 19 นะครับของ AMG ยางดอกเต็มนะครับ ใช้ได้สภาพนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ภายในก็สวยออปชั่นก็มีนะครับ ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ได้เครื่องเสียงนากาบิชินะครับ ภายในสวย มีแอร์หลังนะครับ มี Cruise Control กุญแจรีโมทนะครับ เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ นี่เลยครับ รถสวยสุดๆนะครับ สภาพดีมากๆ 149,000 บาทนะครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพครับ อยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน มาชมเช็คทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ 149,000 บาทนะครับ ดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดถังโดนัท อายุถังแก๊สเหลืออีก 7 ปีใช้กันได้ยาวๆนะครับ ขับประหยัดแน่นอนนะครับ เพราะว่าติด LPG มาให้แล้วเป็นระบบหัวฉีดนะครับ คันนี้ดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ ใครกำลังหาสภาพสวยๆใช้งานนะครับ ซื้อไปไม่ต้องวนหาที่ซ่อมไม่ต้องปวดหัวนะครับ คันนี้ดูแลมาแล้วครับ ใช้กันได้ยาวนะครับ ดูสีสภาพงามมากๆ คันนี้ไม่ใช่สีดำนะครับ จะเป็นสี Midnight Blue หรือสีน้ำเงินเข้มๆนะครับ ใครที่ถูกใจสนใจเข้าใจมาชมเช็คทดลองขับนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ขอรูปขอไลน์ขอคลิปได้เลยครับ แล้วมาลองขับดูครับ คัดเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ รถสวยๆ 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาทนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบนะครับ ชอบเบนซ์นะครับ อะไหล่บ้านเรามีอู่เบนซ์เยอะครับ แล้วก็มีศูนย์ด้วยครับ ก็มีแอร์หลังนะครับ ตัวนี้ภายในยังสวยกริบอยู่เลยครับ เบาะหนังสวยๆ สภาพดีๆ ตกแต่งลายไม้กว้างขวางนั่งสบาย และก็ขับประหยัดด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็หาอู่เบนซ์นะครับ ก็เป็นทางเลือกกับสมาชิกได้เลยนะครับสำหรับคันนี้อู่เบนซ์มีเยอะนะครับ นี่เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับคันนี้สวยๆนะครับ W210 ปี 1996 นะครับ ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทมาให้เรียบร้อยเป็นระบบหัวฉีดนะครับ อายุถังแก๊สได้อีก 7 ปีนะครับ โอ้สภาพพร้อมใช้มากๆนะครับรถพร้อมมากๆแบบนี้ก็เหลือให้สมาชิกได้พิจารณานะครับ จะชอบเนี่ยใช่หรือไม่นะครับสำหรับผมก็คัดเช็คดูแลระบบในเบื้องต้น ที่เหลือสมาชิกชอบก็มาชมเช็คดูรถทดลองขับด้วยตัวเองนะครับ ยังมีรูปอยู่นะครับ ลอง คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยมากๆนะครับ สีสันสวยงาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ สภาพสีนิ่งเงาวับจับตา เงาเงาเลยนะครับ ชอบใช่ เน้นโทรเจรจาไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ นี่ครับ สวยๆ สวยมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ นอกในถือว่างามเอกสารก็ครบนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูได้ครับ รถสวยนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบเบนซ์นะครับ จัดไป ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ